สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องบัวหองจะมาทำสาคูนะคะพี่ทุกคนนี่เลย คือจะทำกินนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอ่าไม่ได้ทานนานแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้ทำเลยนะคะทำก็ไม่ได้ถ่ายลงนานแล้วนะคะ ก็ในวันนี้น้องบัวหองจะมาทำสาคูนะคะ ไม่รู้ว่าอ่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ มารอดูกันเนาะแต่ตอนเนี้ยอ่าน้องบัวหองจะมาเตรียมอ่า โหโหคือหอมแดงนะคะพี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาหั่นก่อนเนาะตอนนี้นะคะเราก็มาสับ สาคูเราเอาไปแช่นะคะ จะเอาไปแช่น้ำมาค่ะ ตอนนี้เราก็เอาน้ำเทไปนะคะ กลัวน้ำจะเยอะ ต้องดูดูแล้วก็เทค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องหอมก็มาแกะ หอมแดงนะคะ เตรียมที่จะทำไส้สาคูนะคะพี่ทุกคน นี่กำลังแกะอยู่นะคะ เพิ่งได้ไปไม่กี่ลูกเอง อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราหั่นนะคะ ตอนนี้กำลังแกะ มาค่ะตอนนี้นะคะ น้องหอมก็กำลัง หั่นหอมแดงนะคะ เพื่อที่จะทำไส้สาคูนะคะพี่ทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังจะมาทำไส้สาคูนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราหั่นอ่า กระเฮ้ยไม่ใช่กระเทียมเนาะหอมแดงนะคะ หอมแดงแล้วก็ อ่า สับเนื้อเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมา ก่อไฟนะคะ เพื่อที่จะคั่วไส้สาคูนะคะ อ่าติดสักทีนะคะ เมื่อกี้ก็ติดติดดับดับเนาะ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะคะ ไฟกำลังลุก นี่นะคะที่เชียงตุงนะคะ ก็ยังใช้แบบโบราณแบบนี้อยู่นะคะ เวลาเราก่อไฟเนาะก็อ่าก็มีเป็นบ้านนะคะ บางบ้านก็ใช้แก๊สบ้างอ่าใช้กระทะ แบบไฟฟ้าบ้างนะคะ แต่ก็ ยังมีแบบใช้ฟืนแบบนี้อยู่นะคะ นี่ติดแล้วนะคะก่อไฟกันก่อน โอเค รอไฟติดแป๊บนึง ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไฟก็เริ่มติดแล้วนะคะ เราก็เอาหม้อ มาตั้งเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็มาดูเครื่องส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีน้ำตาลนะคะแล้วก็ผงชูรสนะคะแล้วก็เกลือนะคะแล้วก็น้ำมันเนาะอ่าแล้วก็นี่เลยนะคะหอมแดงนะคะแล้วก็เนื้อสับอันนี้ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ พริกไทยนะคะพริกไทยทางพม่าเนาะก็จะประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องหมองก็ได้ใส่พริกไทยนะคะแล้วก็ เกลือผงชูรสนะคะเราจะคลุกเข้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้หม้อก็ร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะนี่เลยใส่พอดีพอดีเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาใส่ อ่าหอมแดงลงไปนะคะหม้อกำลังเดือดเลยโอ้ เช่าชิวเช่าชิวเลยนะคะ นี่เราก็ผัดลงไปก่อนนะคะให้มันยุบก่อนนะคะพี่ทุกคนแล้วค่อยใส่อ่าเครื่องปรุงที่เราเตรียมมานะคะ อ่านี่เกลือนะคะใส่เกลือลงไป ผงชูรสนะคะก็ตอนนี้เราใส่เกลือกับผงชูรสลงไปก่อนนะคะเพราะว่าอ่าน้ำตาลยังไม่ได้ใส่นะคะคั่วให้สุกก่อนเพราะว่าแม่ไม่กินน้ำตาลเนาะเราจะแบ่งออกก่อนค่อยใส่น้ำตาลอีกทีนึงนะคะ นี่ทำเผื่อแม่ด้วยนะคะแม่ไม่กินหวานนะคะเพราะว่าเป็นเบาหวานเนาะแล้วก็จะทำไส้ อ่าใส่ให้หมดก่อนแล้วค่อยมาใส่น้ำตาลทีหลังนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ อ่ารอให้มันยุบก่อนนะคะพี่ทุกคน โอ้ไส้มันเยอะมาก ค่ะตอนนี้นะคะหอมแดงเราก็ใกล้เริ่มสุกแล้วนะคะเราก็จะมาใส่เนื้อลงไปนะคะกลัวเนื้อจะไม่สุกเนาะเนื้อที่เราสับเอาไว้นะคะก็ปรุงอย่างที่เมื่อกี้เลยนะคะใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสนะคะแล้วก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พริกไทยนะคะใส่ลงไปแล้วคลุกเข้าแล้วนะคะกลัวแบบรสชาติเนื้อจะไม่มีเนาะอ่าแล้วก็ใส่ปรุงไปก่อนนะคะตอนนี้เราก็จะมาคั่วเลยนะคะพี่ทุกคน ใส่ลงไปแล้วนะค ค่ะตอนนี้นะคะเราก็คั่วเลยนะคะ คั่วเนื้อ แล้วก็กระเทียม ค่ะตอนนี้นะคะก็ใส่พริกไทยลงไปอีกนิดนึงนะคะ อ่าตอนนี้นะคะก็สุกแล้วนะคะถ้าอยากใส่น้ำตาลก็ อ่า เอาแบ่งให้แม่แล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปนึ่งต่ออีกเนาะก็พอดีพอดีก็พอแล้วนะคะ เนื้อ นี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะก็มาดูแป้งที่เราแช่เอาไว้นะคะแป้งสาคูเนาะ อ่าพอดีเลยนะคะ นิ่มแล้ว มาค่ะตอนนี้เราก็มานวดแป้งอ่าแป้งสาคูที่เราแช่เอาไว้เมื่อกี้นะคะ นวดดูกลัวแป้งมันจะแบบแฉะเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องบัวหองก็ทำไส้มันเสร็จแล้วนะคะทุกคนมีสองถ้วยนะคะอันนึงไม่ใส่น้ำตาลนะคะอีกอันนึงก็ใส่น้ำตาลนั่นเองนะคะแป้งก็แยกเป็นสอง เป็นสองเลยนะคะนี่ นวดไล่ที่แล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะมาปั้นเป็นลูกเนาะ อ่าก็มาดูกันนะคะ ถุงมือไม่มีนะคะมีแต่แบบถุงยางแบบนี้เนาะก็ค่อยๆทำไปนะคะแป้งก็พอดีไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะคะพี่ทวนเนี่ย จ้า
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาแยกเป็นก้อนๆเล็กๆไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ลูกมันเท่ากันเนาะอันนี้ก็ ทำทำไปนะคะเสียงมันก็จะดังหน่อยเนาะเพราะว่าใช้แบบอ่า ถุงพลาสติกนะคะก็เลยแบบครอบแคบครอบแคบหน่อยเนาะก็เลยแบบอ่าปิดเสียงแล้วก็มาอัดเสียงให้พี่ๆทุกท่านได้ฟังนะคะนี่ก็ทำเป็นก้อนๆอ่าเล็กๆประมาณนี้ไว้เนาะแล้วก็เราจะมาใส่ไส้กันนะคะตอนนี้ก็ทำเริ่มจะเสร็จแล้วนะคะพี่ๆทุกคน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังปั้นนะคะพี่ทุกคนเนี่ย ปั้นใกล้จะเสร็จแล้วนะคะอันนี้ไม่ใส่ไส้แต่ว่าอันนี้ใส่ไส้นะคะก็ค่อยๆทำไปนะคะทำลูกเล็กๆนะคะไม่ทำลูกใหญ่เท่าไหร่เนาะ อ่าค่อยๆทำไปนะคะ นี่จะเสร็จแล้วนะคะพี่ทุกคนเมื่อกี้ปั้นไปแต่ไม่ได้ถ่ายนะคะเพิ่งจะได้ถ่ายตอนนี้นี่เองเนาะ อ่า นี่ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งลูกเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่น้องบัวหองปั้นเสร็จนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะลูกใหญ่จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะลูกเล็กเนี่ยใส่น้ำตาลเนาะ อ่าแล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้คือลูกเล็กที่นึ่งไว้นะคะ ว้าว
ค่ะตอนนี้นะคะก็สุกแล้วหนึ่งฐานนะคะ แล้วก็อีกฐานหนึ่งกำลังจะลงหม้อค่ะ นี่เนาะผักก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะคะ ผักก็จะมีหลายอย่างมากเลย
<laughs> ถ่ายถ่ายของเก่ากัน มาค่ะ ตอนนี้เนาะก็สุกแล้วนะคะ ตอนนี้จะมาชิมดู แต่ว่าชิมไปชิมมาจะหมดแล้วเพิ่งจะมาถ่ายคลิปนะคะพี่โฮนี่เลย อ่า เรามากินดูก่อน อืม อร่อย
มาค่ะ จะให้ดูเนื้อมันใกล้ๆนะคะพี่ทุกคน เนื้อมันก็จะนิ่มมากนะคะ แบบไม่แฉะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าวางติดกันมันก็เลยอ่าติดกันนิดหน่อยนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะพี่ทุกคน กินแล้วก็อยากกินอีกนะคะ
อ่าทำเสร็จปุ๊บฝนก็ตกปั๊บเลยนะคะพี่ทุกคนนี่ดู บรรยากาศหน้าบ้าน เปียกโคลนหมดเลยนะคะ ข้างหน้านี้คือเลี้ยงวัวไว้เนาะก็ตอนนี้กินอิ่มแล้วนะคะ น้องบัวหองก็จะปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะพี่ๆทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย